สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการศิลป์สร้างทางอาชีพนะคะ เรามาพบเจอกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีทางสถานีวัฒนธรรมค่ะ
อืม
ช่วงนี้ยังคงอยู่กับกุ๊กกิ๊กจิรพิญญาปิติมนาอารีนะคะ แล้วก็ขอทักทายคุณผู้ชมด้วย ที่ติดตามรับชมรายการของเราอยู่นะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในประเทศหรือว่าต่างประเทศทั่วโลก ตอนนี้รับชมรายการของเราได้ผ่านทาง สอง แพลตฟอร์มออนไลน์ด้วยกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็น YouTube นะคะ ทางช่องสถานีวัฒนธรรม หรือว่า Facebook ที่ตอนนี้เราทำการไลฟ์สดอยู่ใน สอง เพจหลักๆนะคะ เพจแรกคือเพจสถานีวัฒนธรรม อีกหนึ่งเพจคือเพจแหล่งเรียนรู้ศิลปะและวัฒนธรรมค่ะ อย่าลืมนะคะคุณผู้ชมค่ะ ช่วงนี้นะคะเข้ามาแล้วช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้กับช่องสถานีวัฒนธรรมด้วยนะคะ และสำหรับรายการของเราวันนี้ศิลป์สร้างทางอาชีพแน่นอนค่ะว่าเราจะมีวิทยากรนะคะมาสาธิตนะคะหรือว่าแนะนำขั้นตอนต่างๆ ในการสร้างงานสร้างอาชีพให้กับคุณผู้ชมได้ค่ะ ซึ่งในวันนี้พิเศษมากๆ เพราะว่าเราได้รับเกียรตินะคะจากท่านอาจารย์วันดีหวังพิทักษ์ร้านฮัตยะวันดีค่ะ อาสาสมัครสาธารณสุขของชุมชนชานเมืองห้วยขวาง ที่วันนี้มาพร้อมกับเคล็ดลับการทำข้าวเหนียวมูนนั่นเองค่ะ และอาจารย์ยืนอยู่กับเราตรงนี้แล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหอาจารย์ค่ะหนูอยากจะบอกว่าก่อนจะเริ่มเลยนะคะ คือกลิ่นหอมมาก กลิ่นข้าวเหนียวมูนหอมมากเลย
จ้ะ
เห็นแล้วแบบว่าหิวเลยอะค่ะอาจารย์หนูถามก่อนเลยว่า
วิวิธีทำเริ่มแรกเลยไม่ยาก
ยากไหมคะ วิธีทำไม่ยาก
ไม่ยาก
แต่ว่าก่อนจะไปถึงวิธีทำถามก่อนเลยว่า ถ้าสมมติหนูอยากจะเริ่มทำอย่างเงี้ยมันต้องเตรียมวัตถุดิบ
ต้องเตรียมข้าวเหนียว
อะไรบ้าง
เตรียมข้าวเหนียวแช่แช่ก่อน
ค่ะ ข้าวเหนียว
ยังไม่ อ่ายังไม่ต้องเอากะทิมาก็ได้แช่ข้าวเหนียวไว้สักนานๆหน่อยประมาณสักสามสี่ชั่วโมงอะ
อ่า ค่ะ อ๋อแล้วอันนี้อันนี้อะไรคะอาจารย์
ข้าวเหนียว อันนี้ข้าวเหนียวไง
อ่าข้าวเหนียวก่อน
อ่าจะต้องแช่อ่าแล้วก็ต้องเอาไปแช่ก่อน
อ่าต้องเอาไปแช่ก่อน ค่ะ
จ้ะ
ก็คือต้องมีข้าวเหนียวแล้วก็มี
ต้องมีข้าวเหนียว แล้วก็มีน้ำตาล
ค่ะ
จ้ะมีเกลือ
อ่า
วิธีใส่
ค่ะแล้วก็มี
ใส่ข้าวเหนียว
อันนี้ด้วย
จ้ะ
อันนี้คือ
แล้วก็มีกะทิอันนี้ถั่วก็โรยโรยหน้าข้าวเหนียว
อ๋อเอาไว้โรยหน้าแล้วก็มีกะทิ
จะไว้โรยหน้าแต่ต้องมีกะทิ
อืมก็
ก็
อุปกรณ์ก็ไม่เยอะนะอาจารย์
ไม่เยอะเอามาคนก็กะทิเอามาคนกับเกลือกับน้ำตาลใส่ใส่ลงไปเลย
ค่ะ ค่ะ ในภาชนะอันนี้
เออในภาชนะของเราเนี่ยแล้วก็คนคนคนไปจนนานหน่อย
อ๋อ ค่ะ
นานแล้วข้าวเหนียวมันจะไม่เสีย
อ๋อ
อืมข้าวเหนียวมันจะไม่เสียมันจะอยู่ได้นาน
ค่ะ อ๋อค่ะโอ้โห
จ้ะ
จริงๆแล้วเนี่ยคือหลายๆท่านนะคะคือเวลาชอบทานของหวานเนาะหนูว่าชอบมากเลยที่บ้านนี่ชอบทั้งบ้านเลยนะคะข้าวเหนียวมูนแต่ว่าไม่รู้วิธีทำซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันทำไม่ได้ยากขนาดนั้น
อ่า ไม่ยากไม่ยาก
แค่ว่าเราต้องเราต้องเตรียมของเล็กน้อย
จ้ะ เตรียมต้องเตรียมของเล็กน้อยเตรียมเอาไว้
ค่ะ อืม
เวลาเราเอาไปนึ่งใส่หวดนึ่งแล้วใช่ไหมเราแช่ไว้นานแล้วเอาไปใส่หวดนึ่ง พอนึ่งเสร็จแล้วข้าวเหนียวมาไอ้กะทิที่เราคนไว้เนี่ยนะ
ค่ะ
คนไว้นานๆเนี่ย พอเอาออกมาใส่กระมังกระมังแล้วก็ เทน้ำกะทิลงไปเลยคนเลย
อ๋อเหรอคะ
เออพอ กำลังให้ร้อนนะอย่าไปเอาไว้ให้เย็นนะ
ค่ะ
จ้ะ
อ๋อคือจริงๆมันไม่ต้องมันไม่ต้องใช้ไฟไม่ต้องอะไรเลยคือมาทำกันในหม้อนี้เลย
อืม
อ๋อ
ก็ใช้นึ่งก่อน
แค่นึ่งก่อนอย่างเดียว
อ่าใช้นึ่งก่อนแล้วก็มาคนไม่ต้องใช้ไฟแล้ว
อ๋อค่ะ
อ่าจ้ะ มามูนไม่ต้องใช้ไฟ
อ๋อโอเคมันก็ไม่ได้ยากเนาะอาจารย์
จ้ะ ใช่ไหมไม่ได้ยาก
นี้วันนี้อาจารย์สาธิตให้หนูดูได้ไหมคะว่าวิธีการทำ
ที่การทำ
ใช่ต้องใส่อะไรยังไงบ้าง
เราก็ไม่มีข้าวเหนียวมานี่เนาะเรามูนมาแล้วไง
ค่ะ อ๋อ
อ่า
โอเคงั้นไม่เป็นไรแต่ว่าให้ดูก่อนว่าสมมุติว่าเราอยากจะทำทำให้ได้เท่ากะละมังเนี้ยต้องต้องใส่ทั้งถ้วยนี้เลยเหรอคะ
อ่า จ้ะ ใช่ ใส่ใส่ไม่ไอ้นี่มันตั้งตั้งสี่โลเนี่ย
ค่ะอันนี้เท่าไหร่
อ่า อันนี้มันแค่ครึ่งกิโลเอง
อ๋อค่ะแต่ว่าข้าวเหนียวเนี่ยคือมันก็ไม่ได้หายากนะครึ่งกิโล
อืม ไม่ยากไม่ยาก
อย่างงั้นอาอาจารย์ซื้อมาประมาณเท่าไหร่คะ
ก็ข้าวเหนียวมันโลนึง โลละ
แพงไหมก็ไม่แพงหรอกเนาะ
สามสิบกว่าบาท
สามสิบกว่าบาทเอง
เออ
โอ้โหนะคะเท่ากับว่าใช้ข้าวเหนียวสามสิบกว่าบาทโลนึงใช่ไหมคะถ้าสี่โลสามสี่สิบสองร้อยยี่สิบได้ข้าวเหนียวเท่านี้
จ้ะ นั่นแหละร้อยยี่สิบได้ข้าวเหนียวเท่านี้
โอ้โห ไม่ยากนะแล้วก็คือจริงๆแล้วอุปกรณ์หรือว่า
ไม่ยากนะ อุปกรณ์ก็
วัสดุตัวที่ต้องใช้อ่ะ
ก็นี่แหละก็มีมีน้ำตาลจ้ะมีมีกะทิใช่ไหม
มันก็ไม่แพงค่ะ อืม
นั่นแหละก็เอามาคนคนรวมกันอ่ะ
ค่ะ
จ้ะ
อ่ะเอาใหม่ก่อนนะสมมุติว่าเรามีอันนี้ครบแล้วเริ่มแรกคือเราต้องเอาข้าวเหนียวนี้ไปนึ่งก่อน
จ้ะ ข้าวเหนียวเนี่ยไปนึ่งก่อน
นึ่งเราก็ต้องใส่ใบเตยด้วย
เออใส่ใส่ใส่ไปข้างล่าง
อ๋อ ค่ะ
จ้ะ
สมมุติพอนึ่งเสร็จแล้วร้อนแล้วเรียบร้อยออกมา
ก็มาเทใส่เลยเทใส่กระมังแล้วก็เอากะทิใส่เลยกะทิที่เราคนไว้อ่ะ
อืม ค่ะ เราต้องคนกะทิก่อน
อ่า คนกะทิก่อน
อืมกะทิคือใส่ใส่เป็นอย่างนี้เลย
กะทิ ใส่ไปอย่างนี้เลย
ค่ะมีมีปริมาณไหมต้องใส่ประมาณเท่าไหร่
นะ ก็มีมีปริมาณ
ค่ะต้องใส่ประมาณเท่าไหร่คะอาจารย์
ก็ก็ไอ้ข้าวเหนียวห้าโลก็กะทิห้าโล
ฮะเท่าจำนวนข้าวเหนียว
จ้ะเท่าจำนวนเลย
สมมุติอันนี้ข้าวเหนียวโลนึง
แต่เอาแต่หัวมันนะไม่เอาหางนะ
อ่าหัวกะทิเท่านั้น
อ่าหัวกะทิเท่านั้น
อ่าทำไมอะคะอาจารย์
นะ
ทำไมไม่เอาหาง
ถ้าหางมันไม่อร่อย
ไม่อร่อยเนอะโอเค
อ่า แล้วมันก็จะเสียง่าย
เสียง่ายด้วย
จ้ะ
ข้าวเหนียวเท่ากี่โลก็ใส่กะทิเท่านั้นเป็นหัวกะทิ
เท่านั้น ใช่
อ่าเราแต่ว่าก่อนที่เราจะเตรียมข้าวเหนียวสมมติระหว่างเรานึ่งข้าวเหนียวไว้เราก็ต้องเตรียมวัตถุดิบฝั่งนี้ก็คือกะทิ
เตรียมเตรียมไว้ครบอ่ะ
อ่าเอามาคน
กะทิน้ำตาลเกลือใส่ลงมาเลยเลยกะทิอ่ะ
ค่ะ อ่าสมมติ
แล้วก็คนให้
สมมติหนูอยากทำข้าวเหนียวมูน
ให้ละลายอ่ะ
โลนึง
จ้ะ
หนูก็ใส่เอาไปนึ่งก่อนระหว่างนั้นมาทำกะทิ
ไปนึ่งก่อน ทำกะทิ
กะทิต้องใส่หนึ่งโลเท่าจำนวนข้าวเหนียวมูน
ก็ก็โลนึงอ่า
อ่าแล้วหลังจากนั้นน้ำตาลต้องใส่เท่าไหร่คะ
หลังจากนั้นก็น้ำตาลก็สักสาม สามสี่ช้อนก็พอแล้วโลหนึ่งนะ
อ่าสามสี่ช้อนถ้าโลนึงเนาะ
เออ เออโลหนึ่งน่ะ
ค่ะ
แล้วก็ใส่เกลือไปสักช้อนหนึ่ง
ค่ะ แค่นั้น
แค่นั้น
เป็นเป็นช้อนโต๊ะหรือว่าช้อน
แล้วก็คน เป็น
ช้อนนี้อ่าช้อนโต๊ะไปเลยนะคะคุณผู้ชม
จ้ะ จ้ะ
ใส่ไปเลย ถ้าสมมุติว่าเราใส่จำนวนต่อหนึ่งโลเนี่ย
ใส่ไปเลย
เราใส่กะทิหนึ่งโล
โลหนึ่ง
แล้วก็ใส่น้ำตาล สามสี่
จ้ะ
ช้อนนะคะ
จ้ะ
แล้วก็เกลือช้อนหนึ่ง
เกลือช้อนหนึ่ง
อ่าก็คนไปเรื่อย
คนไปเรื่อยๆคนจนหวังมันจะขึ้นมัน
ๆอืม คนจนกว่ามันจะขึ้นมัน
เออคนจนขึ้นมัน
ก็คือเราไม่ต้องใช้ความร้อนอะไรฝั่งนี้เลย ให้เขาขึ้นมัน
ใช่ไม่ต้องใช้ความร้อนและพอนึ่งข้าวเหนียวไว้แล้วร้อนๆแต่อย่าให้ข้าวเหนียวเย็นนะเทลงไปก็กะทิลงเลย
อ่า อ๋อเหรอคะ
จ้ะ
อ๋อ เรานึ่งข้าวเหนียวไว้เอาใบเตยเนี่ยมานึ่งข้าวเหนียวร้อนๆ
นึ่งข้าวเหนียวไว้ ใช่
อืมถ้าสมมติว่าเราเราไม่ได้ใช้ใบเตยเราใช้อย่างอื่นได้ไหม
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ไม่ใช้ก็ไม่เป็นไร
หรอ แต่ถ้ามันจะไม่ใช้มันก็จะไม่หอมเนาะ
มันก็จะไม่หอมมันก็หอมมันก็มันก็ใช้ได้อะก็อร่อยจ้ะ
อ๋อแล้วถ้าสมมุติว่าคุณผู้ชมทางบ้านเขาอยากรู้ว่าถ้ามันไม่ใช้แบบเหมือนไม่มีใบเตยเราใช้อย่างอื่นแทนได้ไหมคะแม่
ไม่ ไม่ใช้ ก็ไม่เป็นไรได้
ไม่เป็นไรหรอ
ไม่เป็นไร
โอเค
จ้ะ
ค่ะ แล้วสมมุติว่าพอเราเราตรงเนี้ยเนี่ยมันนึ่งเสร็จแล้วกำลังร้อนได้ที่เลย
อืม
เราก็เอามาลงใส่กะทิตรงนี้
ก็ลงใส่กะละมังเลยใส่กะทิ
อืมแล้วก็คนไปเรื่อย
คนไปเรื่อยๆคนไปสักพักแล้วก็มีฝาก็ปิดแล้วก็เดี๋ยวให้มันอับ
ๆจ้ะ อ๋อต้องให้มันอับด้วย
อ่า
ค่ะ
พอละคนกะทิแล้วนะให้มันอับหน่อยมันจะได้เข้า
อื ม ค่ะ เข้าเนื้ออ๋อค่ะแล้วมันก็จะได้เป็นแบบนี้
เข้าข้าวเหนียว อ่า ใช่จะได้เป็นแบบนี้
หนูถามเวลาได้ไหมที่แน่นอนว่าสมมติว่าคือเป็นมือใหม่แล้วเราก็ไม่เคย <laughs> ทำกับข้าวเยอะอะไรอย่างเงี้ยเราจะรู้ไหมว่ามันต้องคนไปถึงเท่าไหร่เพื่อที่จะให้เขาเข้าเนื้อเต็มที่ในในหม้อเนี้ยค่ะ
อ๋อคนประมาณแค่สักครึ่งชั่วโมงกว่าๆก็ได้แล้วครึ่งชั่วโมง
แม่บอกว่าคนแค่ครึ่งชั่วโมงโอ้โหครึ่งชั่วโมงนี่คือนานเหมือนกันนะคะเนี่ยแต่ว่ามันต้องคนให้เข้าเนื้อ
นั่นแหละกะทิต้องคนให้เข้ากับไอ้นี่แต่ถ้ามูลอยู่ไม่ต้องนานหรอกพอกะทิเทลงก็คนเลยพอมันทั่วก็พอปิดฝาเลย
ค่ะ อืม อ๋อค่ะ
จ้า ตอนคนกะทิน่ะแต่ให้นานหน่อย
เออคนกะทิเนี่ยแหละให้นานหน่อยให้มันแตกมัน
อ่านานหน่อยให้มันแตกมัน
โอเคค่ะแล้วก็จะได้เป็นข้าวเหนียวแบบนี้
ใช่ใช่
อืมเข้าใจแล้วทีนี้เนี่ยหนูถามอาจารย์นิดนึงว่าปกติแล้วเนี่ยตอนที่อาจารย์ทำอันเนี้ยค่ะอาจารย์ทำขายด้วยไหม
ขาย
ขายยังไงคะเป็นเป็นแบบว่า
ขายก็ทำใส่จานข้าวเหนียวมะม่วงอ่าก็จะซื้อก็เป็นจานจานจานละห้าสิบบาทจานละแปดสิบบาทอะไรก็ว่าไปเขาเอามะม่วงเยอะก็
ข้าวเหนียวมะม่วง อ๋อค่ะ ก็เพิ่มไป
ก็เพิ่มตังค์ไป
อ๋อปกติแล้วข้าวเหนียวมูนเขาเอาไว้ใช้ทำอะไรบ้างคะ
นะ
เอาไว้กินกับอะไรบ้าง
กินกับทุรงทุเรียนอะไรก็ได้หมดเลย
เอ้ยอันนี้หนูเคยเห็นเคยทานด้วยอร่อย
จ้ะ
เนาะใส่กับทุเรียนก็ได
กินกับทุเรียนก็อร่อย้จ้ะ
นะคะกินกับมะม่วงก็ได้
กินกับข้าวเหนียวกินเอาถั่วดำต้มใส่ข้าวเหนียวกินก็อร่อย
เหรอ
ได้หมดแหละ
สังขยานี่ไงวันนี้มีสังขยาด้วยโอ้โห
สังขยาก็อร่อย อืม
อร่อยหมดทุกอย่างแหละเดี๋ยวต้องได้ชิมละเดี๋ยววันนี้ต้องได้ชิมละมีเคล็ดลับอะไรไหมคะที่ที่แบบว่า เป็นเคล็ดลับที่คนมักจะเข้าใจผิดเรื่องการทำข้าวเหนียวมูนแล้วมาท่านมาได้กับแม่เนี่ยจะได้เคล็ดลับนี้ไปมีไหมคะ
เคล็ดลับ
อืมทำข้าวเหนียวมูนยังไงให้อร่อยอะไรอย่างเงี้ย
อ่าก็ที่ที่
มันอยู่ที่คนชิม
ตามที่บอกนี่แหละถ้าตามที่บอกเนี่ยอร่อยแน่นอนจ้ะ
อร่อยแน่นอนโอเคเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะลองกลับไปทำดูนะคุณผู้ชม
อ่า ถ้าตามที่บอกเนี่ยอร่อยแน่นอน
ถาม ได้ค่ะอาจารย์วันนี้ค่ะหนูถามหน่อยว่าข้าวเหนียวมูนเนี่ยอยู่ได้กี่วัน
จ้ะ หืม
อยู่ได้กี่วันนานไหม
ก็เต็มไม่ต้องแช่ตู้เย็นไม่ต้องอะไรก็สองวัน
ไม่ต้องแช่ตู้เย็นด้วย
ไม่ต้อง
อ๋อ
ถ้าใส่ตู้เย็นก็เอามาอุ่นอีกทีหรือว่ามาเวฟอีกทีได้
ค่ะ ใช่เพราะว่าคนชอบกินแบบ
ก็อยู่ได้นานจ้ะ
อืมโอเคค่ะแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราเอาไปขายอย่างเงี้ยถ้าคุณผู้ชมทางบ้านนะคะดูอยู่จริงๆแล้วเนี่ยในตัวข้าวเหนียวเนี่ยคือต้นทุนไม่แพงเนาะอาจารย์
อืม ไม่แพงอะ
ตกสมมติอยากได้หม้อแบบเนี้ยแล้วเอาไปแบ่งขายเนี่ยประมาณหม้อเนี้ยต้นทุนประมาณเท่าไหร่คะ
หม้อเนี่ยเหรอ
อืมใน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 ถ้วยเนี้ย
ก็ประมาณ <coughs> ก็ข้าวเหนียวก็ร้อยกว่าบาทแล้วใช่ไหม
ใช
ก็กะทิอะไรอีก
่ น่าจะไม่เกินร้อยห้าสิบ
อ่า กะทิอะกะทิกะทิก็เท่ากันกับข้าวเหนียวอะ
โอ้กะทิแพงไหม อืม
กะทิห้าโล
ค่ะ
นะ
มีกะทิอีก
อ่ามีกะทิอีก
โอ้มีน้ำตาลมีอะไรด้วยเนาะ
แล้วก็น้ำตาลกิโลครึ่ง
ค่ะ
จ้ะ
น้ำตาลก็ประมาณโลครึ่งเนาะอันนี้มันต่อสี่
อ่า ใช่
สี่ถึงห้าโล
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติตกเฉลี่ยแล้วเนี่ยก็จะได้หม้อนี้เนี่ยประมาณไม่เกินสี่ร้อยอะ
ใช่
เนาะไม่เกินสี่ร้อยแต่ว่าคุณผู้ชมขาให้ดูก่อนนะคะว่า
อ่า ไม่เกิน
หม้อเท่านี้เนี่ยสี่ห้าโลเนี้ยนะคะสามารถตักใส่จานใส่ถ้วยแบ่งขายได้ประมาณกี่จาน
ใช่ ได้เยอะ ได้เยอะได้พัน เป็นพันเนี่ย
ถึงเหรอเป็นพันเลยเหรอ
อ่าถึงใช่เพราะเราใส่ไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่ไง
โอ้ โอ้ยอยาก
ใส่พอประมาณ
ไหนไหนแม่ใส่ให้หนูดูหน่อยได้ไหมว่าแม่ปกติแล้วใส่ประมาณไหน
นะ
ว่าเมื่อกี้อาจารย์บอกว่าขายคือเราสามารถแบ่งขายต่อต่อถ้วยต่อจานอย่างเงี้ยนะคะ
ต่อถ้วยต่อจานอย่างนั้นน่ะ
คือถ้ามันสำเร็จรูปแล้วเนี่ยอยากให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพว่า
ใช่
สมมติเราอยากจะมาสร้างอาชีพเราอยากจะมาทำเอง ถึงเวลาจริงๆแล้วเราควรจะใส่
ทำเองก็ไม่ยากไม่ยากหรอก
ควรจะใส่ประมาณไหนอ่านี่นะคะ
ใช่
ไม่ใช่อะไรหรอกค่ะมันเป็นแผนของพิธีกรนะคะใส่เสร็จปุ๊บหิ้วกลับบ้านเลย
อ่า
ค่ะ
เนี่ยเราก็ทำมะม่วงโปะไป
อ๋อแล้วก็
เนี่ยก็แค่เนี้ย
ไม่ได้ใส่เยอะมากเนอะ
จะไม่เยอะมากไม่ต้องเยอะเยอะแล้วเดี๋ยวมันกินเบื่อง่าย
อ๋อ หนูไม่เห็นเบื่อเลยหนูกินตลอดเลยเนี่ย
เนี่ย <laughs> นี่แหละแค่นี้แหละ
อืม
แล้วก็เอามะม่วงโปะไปข้างบน
อ๋อเท่านี้
เนี่ยแล้วก็ปิดฝาเท่านี้
ปกติเท่านี้แม่ขายเท่าไหร่มาขายประมาณเท่าไหร่
เท่านี้เลย ค่ะฮะ
ปกติสมมุติเท่านี้แล้วก็ใส่มะม่วงก็ห้าสิบอืมคุณผู้ชมขานี่บอกแล้วนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือตัวเนี้ย
ห้าสิบ ห้าสิบ
ถ้าสมมุติเราทำทั้งหมดแล้ววัตถุดิบมันตกเฉลี่ยประมาณไม่เกินสี่ร้อยแล้วเรามาแบ่งแบ่งแบ่งถ้าได้ประมาณนี้ก็น่าจะ
อืม
เกือบเกือบ
ใช่ เยอะ
หลายหลายอยู่เนาะ
ได้
สองสามร้อยไหมสองสามร้อยจานสองสามร้อยกล่องเนาะ
ได้ ใช่ใช่ได้
อ๋อนะคะสองสามร้อยกล่องกล่องละห้าสิบ
อืม
อ่าคุณก็อยู่ได้แล้วตรงนี้ก็ได้กำไรแล้วถือว่าสร้างอาชีพได้อีกนะ
ได้ได้
อ่าแล้วถ้าอร่อยจริงไปที่ไหนเนี่ยแค่แปะสติกเกอร์ข้างบนนิดเดียวเองก็ได้ละ
ใช่นิดเดียวเออ
เออนะคะหนูถามอาจารย์ต่อนิดนึงว่าอย่างวันนี้ถ้าสมมุติว่า เสร็จหมดเรียบร้อยแล้วเนี่ยค่ะปกติแล้วเนี่ยอาจารย์ มีการขายด้วยแล้วทำเหลือบ้างไหมเคยมีทำเหลือบ้างไหมขายอย่างเงี้ย
หืม ก็มีบางทีขายไม่หมดมันก็เหลือ
โอ้แล้วอาจารย์ไปไปแปรรูปต่อยังไงหรือว่าเก็บไว้
อ่า เหลือแล้วก็ ก็ให้ลูกหลานกินไปอย่างเงี้ย ไม่ได้เก็บหรอก
อืม ไม่เก็บเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาจะทำก็คือพยายามทำให้มัน
ไม่เก็บ แต่เราก็รู้นี่เราขายประมาณเท่าไหร่แล้วก็กะมาประมาณเท่านั้น
อ๋อ
จ้ะ
ของอาจารย์อาจารย์อยู่ที่ สาธารณสุขชุมชน
สาธารณสุขชุมชนชานเมืองห้วยขวาง
ชานเมืองห้วยขวาง ตรงนั้นเนี่ยคืออาจารย์เข้าไปเริ่มทำเป็นสาธารณสุขตรงนี้อาสาสมัครตรงนี้นานยังคะ
นานแล้วค่ะ
กี่ปีกี่ปี
ยี่สามสิบกว่าปีแล้ว
ฮะจริงเหรอสามสิบกว่าปีแล้ว
จ้ะ สามสิบกว่าปีแล้ว
แล้วตอนแรกที่เข้าไปเนี่ยได้เริ่มทำเรื่องของข้าวเหนียวมูนเลยหรือเปล่าหรือว่าไปทำอย่างอื่นก่อน
ฮะ ไปทำอย่างอื่น
อืมมันมันมีวิชาอะไรบ้างคะที่อาจารย์เข้าไป
แม่มีวิชาเยอะแต่
อืม
ทำได้หมดทุกอย่างกับข้าวกับข้าวอะไรทำหมด
โอ
บางทีก็ให้ไปทำกับข้าวก็ไปทำให้เขา
้
จ้ะ
อ๋อแล้วมาสอนทำข้าวเหนียวมูนเนี่ยมาทำเนี่ยนานยัง
ทำได้หมด ข้าวเหนียวมูนนี่ก็นาน
จากประมาณนานกี่ปี
จ้ะ ก็หลายปีอยู่นะ
เหรอ
อ่ะ
โอ้หลายปีอยู่แล้ว
จ้ะ
ช่วงที่อาจารย์ทำเนี่ยคือตอนแรกมาฝึกก่อนไหมหรือว่าเป็นมาก่อนแล้วแล้วมามาสอน
เป็นกับแม่มา
อันนี้สูตรอาจารย์
แม่ก็ทำมาเราก็จำเข้ามาทำ
เหรอ อันนี้สูตรอาจารย์นะสิโอ้โหสุดยอดเลยอ่ะ
จ้ะ
เนี่ยเนี่ยหนูอยากจะขอชิมมากเลยนะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะ
ก็ชิมได้เนี่ยเนี่ยนี่ช้อนก็มีเนี่ย
มีไหมคะขออนุญาตนะคะ
เนี่ย
ปึ๊บ ชิมนิดนึง
อืมมันจะนุ่มมันจะมันไม่ไม่นั่นอร่อย
อืมขออนุญาตนะคะ อืม
อร่อยไหมล่ะ
อร่อยค่ะ คุณผู้ชมค่ะจะบอกว่า
อ่า
ข้าวเหนียวเขาจะมีความหนึบอยู่แล้วแต่ทีนี้เนี่ยคือมันเพิ่มเติมเข้าไปตรงที่ความมันของกะทิ
ใช่ ใช่ทำมันของกะทิ
อืม แล้วกะทิหอมใบเตยมากเลยอ่ะ
อ่า
ตัวนี้หอมใบเตยมาก
นี่ก็ใบเตยเราใส่เลยหม้อนึ่งนี่ไงหม้อนึ่งนึ่งข้าวเหนียวอะ
อืม
เราไม่ได้ใส่ไปเลยกะทิ
ใช่มันต้องใส่กับหม้อนึ่งข้าวเหนียวทีนี้เนี่ยระยะเวลาในการนึ่งที่
อ่า อ่า
ข้าวเหนียวออกมาแล้วจะพออร่อยอ่าพออร่อยพอเหมาะเนี่ยมันควรจะประมาณกี่นาทีคะ
ก็ไม่นานเท่าไหร่นะข้าวเหนียวนึ่งข้าวเหนียวมูนไม่นาน
เนาะ
พอให้มันสุกเราดูว่ามันสุกก็ใช้ได้แล้ว
ห้ามแฉะ
อืม
ห้ามแฉะใช่ไหมคะข้าวเหนียวมูนหรือว่า
ไม่ต้องแฉะเลยอย่าให้มันแฉะ
ใช่ไหม เออเพราะว่าคือบางคนน่ะเวลานึ่งข้าวเหนียวเขานึ่งออกมาแฉะอะ
นึ่งมาแฉะมันก็ไม่ดีมามูนแล้วไม่สวย
มีวิธียังไงคะคือใส่น้ำน้อยๆอย่างเงี้ยเหรอ
ก็อย่าให้น้ำมันท่วม ให้ใส่น้ำประมาณแค่นี้พอ
อืม ต่อข้าวเหนียวกี่โลคะ
ต่อ นะข้าวเหนียวก็นึ่งให้มันสุกกันแหละกิโลก็ได้ห้าโลสี่โลได้สามโลได้
อืม
โลนึงก็ได้แต่อย่าให้น้ำมันถึงนี่ น้ำถึงตูดหม้อเนี่ย
อืมอันนั้นก็เยอะไป
แต่แต่บางคนเขาก็ใช้ที่ ไอ้ที่สันสานนะนะอย่างนั้นก็นึ่งง่าย
ค่ะ อืม แค่ว่าอย่าให้มันแฉะเกินไป
อืม
เพราะว่าถ้าถ้าแฉะแล้วมันน่าจะน่าจะไม่ค่อยอร่อยเนาะ
ใช่อย่าให้มันแฉะ มัน ไม่ค่อยอร่อย
แล้วก็เสียง่ายกว่าไหมคะ
ใช่เสียง่าย
โอเคค่ะได้ แล้วอย่างนี้ถ้าสมมุติว่าคุณผู้ชมที่รับชมอยู่ทางบ้านตอนนี้ อยากจะทำข้าวเหนียวมูนขายอ่าจะเป็นข้าวเหนียวมูนโปะมะม่วงก็ได้ข้าวเหนียวทุเรียนก็ได้
อืม
หรือว่า
ทุเรียนก็ได้สังขยาก็ได้
สังขยาก็ได้อย่างเงี้ย ไปเรียนกับแม่ได้ไหม
นะได้
เรียนได้ไหม
ได้
แม่มีช่องทางไหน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 แม่บอกให้คุณผู้ชมฟังสิถ้าสมมุติอยากจะเรียนติดต่อได้ทางไหนบ้างอ่า
ฮะ อยากจะเรียนก็ติดต่อทางโทรศัพท์ก็ได้แต่เดี๋ยวแม่ก็บอกให้มา
อืม อ๋อโอเค
อ่าว่ามาที่นี่ที่นี่เดี๋ยวก็ทำให้
แล้วไปเรียนตัวตัวกับแม่ได้ที่ไหน ไปเรียนถึงที่แม่ได้ที่ไหน
นะ ที่บ้าน
โอ้โห เปิดบ้านสอนเลยไหมเนี่ย เปิดบ้านสอนเลยไหม
<laughs> เปิดบ้านสอนเลย
อ๋อ เปิดบ้านสอนเลยนะคะ
จ้ะ
โอเค แล้วตอนนี้ก็มีเปิดร้านด้วยฮัทยะวันดี
จ้ะ
อยู่ที่อยู่ตรงไหนจ๊ะ
ร้าน ถัด หลังบิ๊กซี
ตรงไหน บิ๊กซีไหน
นี่บิ๊กซีข้างหลังตรงนี้แหละข้างหน้าตรงนี้
อืม โอเค เอาเอาพูดให้ชัด
นั่นแหละ
พูดให้ชัดคุณผู้ชมรับชมอยู่ทั่วประเทศเลยนะ
ฮะ เลย
มีคนต่างประเทศดูด้วยนะ คุณผู้ชมอยู่ต่างประเทศ
อ๋อ
เผื่อเขากลับมาประเทศไทยแล้ว เอ้ย อยากจะมากินของแม่เนี่ยตรงไหน
อ๋อ น่ามาตรงบิ๊กซีเลยข้างหลังบิ๊กซีอยู่ข้างหลังด้านหลังมันมีมัสยิดอยู่
ค่ะ
มัสยิดอยู่เลยมัสยิดไปหน่อยก็ถึงบ้าน
ค่ะ
แต่ทุกวันเนี่ยขายข้าวหมกข้าวมันอยู่ปากซอยแยกสี่อะไรเนี่ย แล้วก็ที่ร้าน
ถนนอะไรอยู่ตรงถนนอะไร
ถนนประชาสงเคราะห์แหละ
อืม โอเคค่ะ
ซอยสี่
ประชาสงเคราะห์ซอยสี่นะคะ
จ้ะ
ร้านฮัทยะวันดี อยู่ตรงบิ๊กซีรัชดา
จ้ะ อ่า
อ่า โอเคคุณผู้ชมมา
ตอนเนี้ยมีทั้ง ข้าวเหนียวไอ้นั่น ข้าวหมกไก่ข้าวมันไก่
ค่ะ
แล้วก็ซุปหางงัว
โอ้โห
ขายอยู่ประจำทุกวันเนี่ย
โอ้โห กลายเป็นว่าหลังจากนี้แม่อาจจะต้องมาสาธิตทำข้าวหมกให้หนูดูแล้วแหละ
ได้
<laughs> แต่วันนี้เอาของหวานก่อนนะคะ
ได้ได้
อย่างพวกนี้เนี่ยคือคุณผู้ชมที่รับชมอยู่ถ้าชอบทานอยู่แล้วนะ เชื่อว่าคนที่เป็นคอขนมหวานข้าวเหนียวมูนอย่างเงี้ยคือไม่พลาดแน่นอน
อ่า
ลองมาดูลองทำตามวิธีที่เรามาถ่ายทอดให้คุณผู้ชมดูนะคะ ไม่แน่อาจจะอร่อยกว่าก็ได้นะคะ
จ้ะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยคุณก็เอาไป
อ่า
adapt ใช้ได้เลย
ใช่ มันทำไม่ยาก
ค่ะ
ทำง่าย
จ้ะเนาะทำง่ายเท่าที่แม่เล่าเนี่ยคือกิ๊กคิดว่าถ้ากลับบ้านปุ๊บเนี่ยซื้อมาทำเองได้เลย
อืมทำง่าย ทำได้เลยทำได้เลย
อ่าโอเคค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะได้อีกหนึ่งช่องทางนะคะ ในการสร้างอาชีพให้กับคุณผู้ชมในการทำข้าวเหนียวมูนนั่นเองนะคะ
อืม
หวังว่าวันนี้จะเต็มอิ่มกับการสาธิตของเรานะคะ
อืม
ที่คุณแม่เอามาฝากกันนะคะ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณด้วยนะคะสำหรับอาจารย์วันดีหวังพิทักษ์ร้านฮัทยะวันดี
อืม
ซึ่งท่านเป็นอาสาสมัครสาธารณสุขของชุมชนชานเมืองห้วยขวางด้วยนะคะขอบคุณแม่มากเลยนะ
จ้ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมคะ แล้ววันนี้เวลาของรายการศิลป์สร้างทางอาชีพก็หมดลงแล้วนะคะ พบกันได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ เวลาเดียวกันนี้ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีทางสถานีวัฒนธรรมนะคะ วันนี้กุ๊กกิ๊กและอาจารย์วันดีลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีทุกๆคนค่ะ